อาญาโยมพุทธบริษัท สำหรับเสียง พูดออกเสียงได้ก็บุญตัวแล้วนะเมื่อเช้านี้แย่ วันนี้ก็มาเริ่มต้นแนะนำในการเจริญกรรมฐาน เสียงภายในแล้ว การมาไฟสายลม ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบ เวลามันสั้นเข้ามาแล้วนะเพราะร่างกายไม่ดี ถ้ามันเป็นหนักๆก็มาไม่ไหว นั้นทุกคนที่รับฟังไปแล้วทุกอย่าง การแนะนำพระกรรมฐานก็จะแนะนำทุกอย่าง วนไปวนมาวนมาวนไป ให้ทุกคนตั้งใจปฏิบัติไว้ เพื่อความสุขของตัวเอง สักวันหนึ่งข้างหน้าคงจะมาไม่ไหว สำหรับวันนี้ ก็ขอขึ้นต้นกอไก่ขอไข่ใหม่ ดีไหม ดีไม่ดี เพราะอะไรจึงดี เพราะลืมแล้ว นะ ขอขึ้นต้นใหม่คำว่าขึ้นต้นเนี่ยหมายความว่านับตั้งแต่พระเจ้าทรงรู้อภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ หลังจากสงเคราะห์ปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าแล้ว ต่อมาก็เดินมาสงเคราะห์อีกคนอีกสองสามพวก จนกระทั่งชฎิลเป็นพวกสุดท้าย ต่อมาก็มุ่งเข้ากรุง ไม่ใช่กรุงกบิลพัสนี่นะเมืองอะไรนะพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย พระเจ้าพิมพิสารอยู่เมืองไหน ฮะเราจะคิดเลยเออเก่งกว่าฉัน นึกไม่ออก เพราะเราตั้งใจมาโปรดพระเจ้าพิมพิสารพระรับคำไว้ ว่าเมื่อเสด็จออกมหาวิเทศกรมใหม่ๆผ่านมาทางนั้น พระเจ้าพิมพิสารก็มีคิดว่าคนจะแตกคอกับใครคนใดคนหนึ่งในฐานะที่เป็นเพื่อนกัน ในกรุงกบิลพัส จึงหนีออกบวช นิมนต์ให้พระเจ้าอยู่ร่วม เป็นกษัตริย์ร่วมกัน เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงรับปากบอกว่าที่มานี้ไม่ใช่แตกคอกับใคร มาเพื่อจะต้องการบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ ต้องการให้พ้นจากความทุกข์ พระเจ้าพิมพิสารยังรัตนาบอกว่าถ้าบรรลุผลแล้วเมื่อไหร่ขอโปรดพระองค์ก่อน ฉะนั้นองค์สมเด็จพระชินวรเมื่อเดินมาถึงจึงตั้งใจโปรดพระเจ้าพิมพิสาร ครั้นเมื่อพระพักอยู่นอกเมืองมีมีคนเขาเข้ามาแจ้งให้ทราบ พระเจ้าพิมพิสารจึงเสด็จไปพร้อมกับคนหลายหลายจำพวก บรรดาหมายข้าราชบริพารบ้างได้บริวารก็แล้วกันนะ พอไปถึงตอนนั้นพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศ เทศว่ายังไง เมื่อพระเจ้าเทศจบ คนส่วนใหญ่เป็นมีพระเจ้าพิมพิสารเป็นต้นเป็นพระโสดาบัน แล้วก็เหลือคนกลุ่มน้อยไม่กี่คนนัก เข้าถึงพระไตรสรณาคม แต่ความจริงนี่เป็นเรื่องขึ้นต้นจริงๆเพราะว่า พระไตรสรณาคมก็ดี พระโสดาบันก็ดีอยู่ด้วยกัน นี่ที่เราเรียนเรียนมากไปนะ เมื่อฉันหนุ่มๆก็เรียนมากไปจะแก่ลงความรู้หายไป เรียนน้อยเต็มทีแล้ว พระเจ้าพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศเรื่องถึงพระถึงพระไตรสรณาคมคือถึงพระเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมพระธรรมเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วก็ให้มีศีลห้าบริสุทธิ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เรามีศีลห้าเป็นบริสุทธิ์มีศีลห้าบริสุทธิ์อย่างนี้ถือว่าเข้าถึงไตรสรณาคม คำว่าไตรแปลว่าสาม สนาคมแปลว่าที่พึ่งที่พึ่งสามอย่าง คือหนึ่งพระพุทธเจ้าสองพระธรรมสามพระอริยสงฆ์ ทั้งนี้เพราะว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเวลาจะรับศีล เมื่อตั้งนะโมเสร็จพระพระก็บอกว่าพุทธังสนังกัจฉามิ ข้าพเจ้าถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง ธัมมังสนังกัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมเป็นที่พึ่ง สังฆังสนังกัจฉามิข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระก็บอกว่าถ้าญาติโยมต้องการให้เป็นที่พึ่งให้ปฏิบัติตามนี้นะ หนึ่งปาณาติปาตาเวรมณี อย่าฆ่าสัตว์อย่าลักทรัพย์อย่าพูดผิดในกาม อย่าพูดมุสาวาทอย่าดื่มสุราเมรัย แล้วก็บอกอานิสงส์ตอนท้ายว่าสีเลนะสุคติงยันติ ถ้าเราปกติเรามีศีลอย่างนี้ เราจะมีความสุขทั้งชาตินี้และชาติหน้า สีเลนะโภคสมถา ถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์เราจะมีความสุขในทรัพย์สินทั้งชาตินี้และชาติหน้า สีเลนะนิพพุติงยันติ ถ้าเรามีศีลอย่างนี้ได้เข้านิพพานได้โดยง่าย ตัสมาสีลังวิโสทะเยพระเอกฉะนั้นพวกเราพาจงพากันรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ที่ข้อสุดท้ายสีเลนิพพุติงยันติ ตัวนี้นะถ้ามีอยู่จะเป็นพระโสดาบัน ถ้าตัวนี้ยังไม่มั่นคงเพียงใดที่เข้าถึงไตรสรณาคม พูดอย่างนี้ยังผมไม่รู้เรื่องนะ เอาใหม่อีกทีนะ การเข้าถึงไตรสรณาคมก็คือนึกถึงพระพุทธเจ้าเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มีศีลบริสุทธิ์ ถ้าเรามีศีลบริสุทธิ์แล้วเคารพพระไตรสรณาคมแล้ว จิตใจมุ่งพระนิพพานโดยตรง อย่างนี้ท่านเรียกว่าโสดาบัน ฉะนั้นความรู้การเข้าถึงพระไตรสรณาคมก็ดี หรือว่าโสดาบันก็ดี เราไปแล้วทำบุญทุกวัดฟังทุกวัดเนี่ย ฟังเปล่า มีไหม พระท่านก็บอกทุกวัดเนี่ย แต่ข้อสำคัญมีว่าบางทีองค์บอกยังไม่รู้เลย ไอ้คนฟังจะรู้หรือไม่รู้ก็ไม่ทราบ ก็เป็นว่าวันนี้ขอขึ้นต้นกัน ปฏิบัติกันแบบง่ายๆตามที่พระเจ้าทรงสอน มั่งไม่ต้องใช้อะไรมาก อันดับแรกคำว่าสมาธินี่ต้องมี สมาธิต้องต้องมีก่อนใครอื่นทั้งหมด แล้วก็การที่สองปัญญาต้องมี ปัญญาต้องมีก่อนสมาธิ ชักยุ่งเลยสิ พอตอนต้นก็ดีนะมาตอนนี้ชักยุ่งแล้วนะ คำว่าปัญญาความรู้ดีรู้ชอบ รู้ว่ารู้อะไรชั่วอะไรดีมันต้องเกิดขึ้นก่อน คนในเมื่อเราถ้าเมื่อมีปัญญาแล้ว จึงจะมีความเคารพในศีล ถ้าไม่มีปัญญาการเคารพในศีลก็ไม่มี ในเมื่อมีปัญญาและจิตเคารพในศีล ในเมื่อศีลประจำใจเรา จิตก็เยือกเย็นมีสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดปัญญาอีกตัวก็เกิดปัญญาตัวหลังนี่ปัญญาตัวตัดกิเลส ปัญญาตัวสุดท้ายนะ พูดอย่างนี้ยังวุ่นอีกแหละเอาใหม่ เอาให้มันยากกว่านี้อีก นะ อันดับแรกหนึ่ง ใช้ปัญญาพิจารณาว่าพระเจ้าดีไหม พระธรรมดีหรือเปล่า พระสงฆ์ดีไหม พระสงฆ์เลือกเอาเฉพาะพระอริยสงฆ์ เพราะว่าพระสงฆ์ที่เป็นปุถุชนที่เอาแน่นอนไม่ได้ และประการที่สองศีลที่พระเจ้าสอนไว้ดีไหม ใช้ปัญญาพิจารณาก่อน เมื่อใช้ปัญญาพิจารณาก่อนเห็นว่าพระเจ้าท่านก็ดี พระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดี ศีลก็ดีดีทั้งหมด เราก็ต้องทรงสมาธิจิต คำว่าสมาธิเราการตั้งใจมั่น ตั้งใจคิดว่าเราจะยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจ เราจะยอมรับนับถือพระพระธรรมด้วยความจริงใจ เรายอมรับนับถือพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ เราจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เมื่อจิตใจทรงแบบนี้จะเรียกมีสมาธิ การยอมรับนับถือพระเจ้าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ยอมรับนับถือพระธรรมเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์เป็นสังฆานุสติกรรมฐาน ตั้งใจปฏิบัติศีลให้บริสุทธิ์เป็นศีลานุสติกรรมฐาน ถ้าเพียงเท่านี้ถือว่าทุกท่านเข้าถึงไตรสรณาคม ครบถ้วนนะ เมื่อคนที่เข้าถึงพระไตรสรณาคมอย่างนี้แล้วไม่ลงนรกแน่นอน อันนี้มาหวนกลับอีกนิดหนึ่ง การนึกถึงพระพุทธเจ้าก็ดีนึกถึงพระธรรมก็ดีพระสงฆ์ก็ดีไม่หนักใจนัก แต่หนักใจตอนศีล เห็นไหม แต่ว่าพวกผู้หญิงนี่ศีลข้อที่สี่ ไง ฉันพูดถึงศีลข้อที่สี่จะไม่พูดมุสาวาท ไม่โกหกแต่พูดไม่ค่อยจะจริง ยังไง ผู้ชายก็ศีลข้อที่ห้าผู้ชายทั้งศีลที่ห้าที่สี่เสร็จ ในตัวเสร็จ ในเมื่อศีลแล้วไม่ค่อยจะบริสุทธิ์ คำว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ไม่ครบถ้วน ก็เหมือนกับเรามีเรืออยู่ลำหนึ่ง เรือลำมันใหญ่แต่ว่าลูกวสักมันหลุดไปลูกหนึ่ง น้ำไหลเข้าเรือ ถ้าเราไม่อุดเรือก็ล่ม น้ำเต็มลำใช่ไหม ข้อนี้เช่นใดในการรักษาศีลก็เหมือนกัน ถ้าศีลข้อใดข้อหนึ่งบกพร่องเราก็ลงนรกได้ จะถือว่าเรืออีกสี่ตัวค้านเนี่ยมันไม่ค้านกันหรอก มันเป็นปล่อยให้จมไปตามกำลังของมัน นะ ตอนนี้ถ้าเราต้องการ คิดว่าเราจะไม่ยอมลงนรกเราจะทำยังไง ก็ในจำนวนพระสามองค์ คือหนึ่งพระพุทธเจ้า สองพระธรรมสามพระอริยสงฆ์ หรืออีกข้อหนึ่งศีลไม่แน่นอนนักนะ เอาพระสามองค์นี่แหละเอาองค์ใดองค์หนึ่งโดยเฉพาะ หรือจะเอาทั้งสามองค์ก็ได้ตามใจชอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งให้ยึดพระพุทธเจ้าเป็นสำคัญ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ถือว่าเป็นการเจริญพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าใช้ศัพท์ภาษาบาลีฟังยาก ฟังแล้วมันยากนะ นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ยอมรับนับถือท่าน แต่เพื่อเป็นการกันลืมก็ใช้ศัพท์ภาษาง่ายๆ ให้ภาวนาว่าพุทโธ หายใจเข้านึกว่าพุทหายใจออกนึกว่าโธ เอาอย่างนี้นะทุกวัน ถ้าเวลาของเรามีน้อย ก็ใช้เวลาก่อนจะหลับ เมื่อศีรษะถึงหมอนนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ นี่สำหรับท่านที่ไม่ได้มโนยิธินะ เพราะที่ได้มโนยิธิเขาไม่เขาได้กำไรมาก นึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบว่าองค์นี้คือพระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนาพุทโธหายใจเข้านึกพุทธหายใจออกนึกพุทโธ สักสองสามครั้งก็ได้ตามความพอใจมากก็ได้น้อยก็ได้แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วภาวนาพุทโธอีกทำอย่างนี้ทุกวัน จนกระทั่งถึงวันไหนถ้าเราไม่มีโอกาสได้ทำ วันนั้นรำคาญต้องทำ วิธีทำก็ไม่ต้องไปนั่งขัดสมาธิก็ได้ กลางวันทั้งวันเราเหนื่อยเหนื่อยยากในการงานมาก ก็นอน เวลาจะนอนก็กราบหมอนทั้งสามครั้งนึกกราบพระเจ้ากราบพระธรรมกราบพระอริยสงฆ์ หลังจากนั้นก็พอโอ้โหถึงหมอนก็นอนภาวนาพุทโธ ทำอย่างนี้เพียงแค่สองสามครั้งแล้วก็หลับ แล้วตื่นขึ้นมาใหม่เอาอีกอะเอาแบบนี้ จะต้องมีการชิน วันไหนถ้าไม่ได้ภาวนาพุทโธนั้นรำคาญไม่สบายใจไม่ได้ต้องภาวนา อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าอารมณ์ของท่านทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐานแล้วถึงว่าศีลมันจะขาดมันจะบกพร่องบ้าง ถึงยังไงก็ตามตายแล้วต้องไปสวรรค์แน่นอน เอาแค่สวรรค์ก่อนนะ นี่จะพูดไปได้กี่นาทีก็ไม่ทราบในเสียง ทีนี้ถ้าสมมติว่าทุกคน สามารถทรงไตรสรณคมได้ครบถ้วน พระพุทธเจ้าก็ยอมเคารพพระธรรมก็เคารพพระสงฆ์ก็เคารพศีลก็เคารพไม่ละเมิดในศีล แล้วอย่าลืมอานิสงส์ตัวสุดท้าย ที่พระท่านให้ศีลแล้วท่านบอกสีเลนะสุคติยันติเนี่ยบอกอานิสงส์ ศีลเป็นปัจจัยเรามีความสุขทุกชาตินี้และชาติหน้า สีเลนะโภคสัมปทา ถ้าเรามีศีลเรามีความสบายใจในทรัพย์สิน ทั้งชาตินี้และชาติหน้า สีเลนะนิพพุติยันติ ศีลเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานโดยง่าย แล้วก็ตัดสินใจว่าในเมื่อเรานึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วมีศีลแล้วแล้วควรจะไปนิพพาน ตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าถ้าเราตายชาตินี้ขอไปนิพพานจุดเดียว ไม่ขอเป็นไหนอื่นอีก ทั้งนี้ต้องค่อยๆคิดและใช้ปัญญาพิจารณาดู ใช้ปัญญาพิจารณาก็ใช้วิปัสสนาญาณในอริยสัจ ว่าการเกิดเป็นสุขและเป็นทุกข์ เราถ้าเรามีปัญญาจริงๆเห็นว่าการเกิดเป็นคนนั้นไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ พอลืมตาขึ้นมาตอนตอนตื่นใหม่ๆก็เริ่มทุกข์แล้ว ลืมตาขึ้นมาใหม่ๆดีไม่ดีเท่าแก่ไม่ทันล้างหน้านะเข้าส้วมแล้ว ไอ้ตัวทุกข์มาแล้วใช่ไหม การปวดอุจจาระปัสสาวะเป็นทุกข์ ความหิวความกระหายเป็นทุกข์ การประกอบกิจการงานเหนื่อยยากมีเป็นความทุกข์ การป่วยไข้ไม่สบายเป็นความทุกข์ ความแก่เข้ามาถึงเรามีความทุกข์ ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเข้ามาถึงเราเป็นความทุกข์ ความตายจะเข้ามาถึงเราก็เป็นความทุกข์ เมื่อตายแล้วมีสภาพไม่สูญถ้าสูญก็หมดเรื่องกันไป ถ้าตายแล้วมีสภาพสูญเราก็ไม่ต้องรักษาศีลไม่ต้องเข้าถึงไตรสรณาคมไม่มีความสำคัญ เมื่อตายแล้วมันไม่สูญ ถ้าอารมณ์ของเราเศร้าหมอง ตายจากความเป็นคนก็ไปอบายภูมิ หนึ่งเกิดเป็นสัตว์นรก สองเป็นเปรตสามเป็นสุรกายสี่เป็นสัตว์ที่ฉาน ถ้าเกิดเป็นคนก็เป็นคนที่มีความทุกข์ยากลำบากมาก ถ้าจิตเราจิตใจเราเป็นกุศลมีความแจ่มใสก่อนจะตาย เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปสวรรค์เป็นต้นหรือไปพรหมโลกหรือไปนิพพาน ถ้าว่าจะไปที่ไหนก็ตามมันก็มีสภาพไม่เที่ยงแท้แน่นอนอยู่ไม่นาน ถ้าไปสวรรค์หรือพรหมโลกมาหมดบุญวาสนาบารมีก็กลับมาทุกข์ใหม่ ถ้าไปนรกมันก็ต้องทุกข์นานหน่อย อย่างนรกขุมที่หนึ่งนี่ใครสมัครไปมั่ง นรกขุมที่หนึ่ง เขาเรียกว่าสัญจีวนรก เวลาของเขาเก้าล้านปีของเราหนึ่งวันของเขา ไปไหม ควรจะไปนะแต่จะไปอยู่นะ ไปดูเขา เก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันของเขา แล้วก็มีสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนอีกสองเดือนเป็นหนึ่งปีเหมือนกัน นรกขุมนี้มีอายุห้าร้อยปีนรก ถ้าใครหล่นป๋อมลงไปนะห้าร้อยปีนรกเลยไม่ใช่ร้อยปีเรานะ เอาไปชาติคิดเก่งๆเก้าล้านตั้ง เอาสามสิบคูณ แล้วก็สิบสองคูณ ได้เท่าไร แล้วก็ห้าร้อยคูณ เสร็จ ก็เป็นว่าคำว่านรกเราก็ไม่น่าจะไปอีกทั้งนี้เพราะอะไร คำว่าไม่น่าจะไปอีกเพราะว่าพวกเราทุกคนเนี่ย เป็นผู้ชำนาญการนรกมาแล้ว คนที่ไม่เคยตกนรกไม่มีที่นั่งที่นี่ ไม่เชื่อไปถามพญายมดู เชื่อไหม ไม่เชื่อไปถามดูนะ แล้วก็คนทุกคนที่มานั่งที่นี่ ไม่เคยเกิดบนสวรรค์ไม่เคยเกิดบนพรหมก็ไม่มี สวรรค์ก็ไปไปมาแล้วพรหมก็ไปมาแล้ว แต่ว่าอาศัยบุญยังไม่เต็มอัตรา ที่เรียกว่าบารมียังไม่เต็ม ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ ถ้าเรามาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ถ้าตายแล้วไปอบายภูมิก็ถือว่า ขาดทุนมาก ไม่ควรจะกลับไปอีก ฉะนั้นขอให้ทุกคน ปฏิบัติตามแบบคณะของพระเจ้าพิมพิสาร พระเจ้าพิมพิสารฟังเทศจบเดียว คณะของท่านทั้งหมดเกือบทั้งหมดดีนิดเดียวเป็นพระโสดาบัน เขาเป็นได้ยังไงก็เป็นพระโสดาบันก็มีศีลห้าบริสุทธิ์ เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ มีจิตใจมุ่งปฏิพานเป็นอารมณ์เท่านี้เอง ถ้าถ้าบุคคลบุคใดถ้าหากว่าไม่สามารถจะทรงศีลห้าได้ครบ ก็ยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ยึดไว้โดยเฉพาะว่าเราจะไม่ลืมทุกวันนึกถึงพระพุทธเจ้าภาวนาไว้ว่าพุทโธ เมื่อจับพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบใจ นึกว่าองค์นี้คือองค์แทนพระเจ้าถือว่าท่านเป็นพระพุทธเจ้า ในเมื่อทุกคน ถ้ามีจิตบกพร่องในข้ออื่น แต่ว่ามีความมั่นคงในพระพุทธเจ้าก่อนจะตาย ก่อนจะตายทุกคนจะเห็นพระพุทธเจ้า เห็นพระพุทธเจ้าองค์จริงๆนะไม่ใช่องค์ที่เรานึกว่าเราจะมองดูนะ อันดับแรกภาพองค์เดิมพระพุทธรูปองค์เดิมจะปรากฏก่อน แล้วต่อมาเมื่อจิตเป็นสุข พระพุทธรูปองค์นั้นจะค่อยๆกลายจากความเป็นพุทธรูปเป็นพระสงฆ์ พระเจ้าก็มีลักษณะหน้าตาเป็นพระสงฆ์ธรรมดาแล้วนี่เอง ไม่ใช่มีเปลวแหลมๆนะ นั่นเขาตั้งเขาสมมติเอานะ จริงๆแล้วถ้าการรูปร่างเป็นพระสงฆ์ตามธรรมดาของเรานี่เอง แต่ในเมื่อเป็นปรากฏในภาพของเราที่ปรากฏ ถ้าเวลานั้นจิตยิ่งเห็นพระเจ้าอารมณ์ยิ่งเป็นสุขมากขึ้น เมื่ออารมณ์เป็นสุขมากขึ้นมันจะลืมทุกขเวทนา ทุกขเวทนาที่กำลังป่วยอยู่หนัก มันจะคลายอารมณ์อารมณ์นั้นมันไม่คลายทุกขเวทนาไม่คลายแต่อารมณ์มันเปลื้องออก อารมณ์ไม่สนใจกับทุกขเวทนาจะสนใจพระเจ้าโดยตรง ตอนนั้นก็เห็นพระเจ้าก็เคยกลายตัวคลายองค์ไปจากความเป็นคนธรรมดา จะมีรัศพันธรังสีรัศมีประการปรากฏ ถ้าจิตใจเราบริสุทธิ์มากจะเห็นพระเจ้าปางนิพพาน ถ้าจิตใจเราเห็นพระพุทธเจ้าจากนั้นจิตจะไม่ปล่อยพระเจ้า จะตายพร้อมกับภาพจิตภาพที่เราเห็นภาพได้เห็นภาพพระพุทธเจ้า ถ้าตายเวลานั้นอย่างน้อยที่สุดท่านก็ไปสวรรค์ ถ้ามีอารมณ์มั่นคงไปกลางก็จะไปพรหมโลก ถ้าบังเอิญเรามีจิตคิดว่าเราต้องการมีนิพพานมีบ้างแล้ว คำว่าต้องการว่านิพพานเรามีอยู่แล้ว เวลานั้นก็ไปอรหันต์ปนิพพานทันทีนี่ของง่ายนะ อรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายวันนี้พูดไม่มากแค่นี้ก็พอแล้วนะ ขอทุกคนตั้งใจเข้าถึงไตรสรณาคมอย่าลืมพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ อย่าลืมศีลห้าอย่าลืมพระนิพพานเป็นอารมณ์ ถ้าบุคคลไม่สามารถจะทรงศีลห้าได้ครบถ้วนให้ยึดพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ไว้ ทุกคนตายจะจะไม่ไปนรก ตอนนี้ไปขอทุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานพระกรรมฐาน